ผมว่าระหว่างโค้ชใหม่กับทูเฮิลเซาเกตพอตเตอร์ผมเลือกให้เทนฮากอยู่ต่อดีกว่าครับนี่ไงฮะนี่ไงฮะ สิ่งที่มันยากกว่าการจะไล่ออกหรือไม่เนี่ยมันคือใครคือคนที่จะมาแทนนี่แหละ คุณไม่ต้องดูใครไกลเลยคุณดูลิเวอร์พูลก็พอ ถูกป่ะ ลิเวอร์พูลเนี่ยคล็อปประกาศอำลาตั้งแต่ช่วง ต้นปี เขาว่าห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 ามาซึ่งเขาคิดว่า connection เขากับอลอนโซ่เนี่ยมันน่าจะจบ แต่สุดท้ายชาบี้อลอนโซ่เลือกอยู่ เลเวอร์คูเซ่นต่อ ลิเวอร์พูลก็ไปไม่เป็นนะฮะ แล้วก็ มา เอาแคนดิเดตคนที่สองคือรูเบนอโมริมซึ่งอโมริมไปคุยกับเวสต์แฮมแล้วเสียคนเลยอโมริมเนี่ยนะผมติดค้างไว้มีคนมาทวงใน YouTube คือเขาเดินเกมพลาดจริงๆนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ออร่าจัดมาก ถือว่าตอนที่ภาพออกมาว่าถ่ายรูปกับโชเซ่มูรินโญ่เป็นเด็กฝึกงานมูรินโญ่เนี่ยโอ้โหช่วงนั้นนี่ดีกรีเขาดีมาก และเขาคุมทีมสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยยิงประตูเป็นกอบเป็นกำเรียกได้ว่ากุนซือที่น่าจับตามองมากที่สุดในวัยรุ่นนะครับนอกเหนือจากอลอนโซ่คือเขาเลย แต่ไม่รู้ใครไปเดินเกมให้เขามาปรากฏตัวที่อังกฤษนะครับซึ่งเป็นความคิดที่แย่มาก คุณแค่ลงจากเครื่องบินน่ะคุณก็โดนถ่ายรูปกันหน่ำแล้ว แล้วยังอยู่ในฤดูกาลที่มันยังไม่จบ คือถ้าซีซั่นของโปรตุเกสลีกจบแล้วเนี่ยแล้วคุณมาคุยงานเนี่ยมันยังไม่น่าเกลียดนะครับ ถูกไหมฮะเพราะคุณยังมีสัญญากับลิสบอนอยู่อะแล้วคุณมาโผล่ที่ ลอนดอนน่ะมันจะไม่โดนคนถ่ายรูปได้ไง จำได้ป่ะถ้าคุณ ติดตาม YouTube ผมอะ เอริกเทนฮากเนี่ย วันแดงเดือดอะไปซื้อทิชชู่ให้เมียยังโดนถ่ายรูปเลยกินวูดทำไมอยู่อังกฤษไม่ได้เพราะแค่เดินไปกินข้าวนักข่าวมันก็ลุมปาปารัสซี่มันก็ตามสะกดรอยถูกป่ะ แล้วอโมริมอะเอเจนต์มันเอาอะไรคิดให้มาโผล่ที่อังกฤษ เละสิครับคราวนี้คือคุยกับเวสต์แฮมไม่รู้เรื่อง แล้ว เอเจนต์เขาไป บี้เรื่องค่าชดเชยกับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลก็ไม่เอาอีกอ้าวกลายว่าซวยสอง สองสโมสรที่มีโอกาสที่เขาให้เขาคุมทีมเนี่ย ปฏิเสธเขาทั้งคู่แล้วลิเวอร์พูลวันรุ่งขึ้นเนี่ย ไม่ไม่ใช่วันรุ่งขึ้นอีกสองสามวันอ่ะประกาศ ตั้งแต่งตั้งอาร์เนอร์สล็อตเลย อามูริมก็เคว้งเนี่ยแล้วกลับไปรอบเนี้ย ยังไงอ่ะก็ต้องขอโทษแฟนบอลนะครับบอกเป็นการตัดสินใจที่พลาดมากในการไปที่อังกฤษ ความเป็นจริงอ่ะมัน มันไม่ใช่ผิดที่เขาครับมันผิดที่ที่ปรึกษาฮะเป็นผมจะเปลี่ยนที่ปรึกษามาให้หมดเลย ไปเอเจนต์ไปคุยก็ได้ เอาตัวแทนไปคุยก็ได้เอาพี่เอาน้องไปคุยแทนก็ได้ทำไมต้องให้เจ้าตัวลงไป โอ้โหก้าวพลาดรอบนี้ใหญ่หลวงมาก กลายเป็นกุนซือที่ดู กับกรอกอะถูกป่ะ ไอ้แล้วแฟนสปอร์ติ้งลิสบอน มันจะให้อภัยเหรอมันก็ให้อภัยแต่ในใจมันก็ด่า ถูกไหมฮะ ทีนี้เอ่อตอนหกโมงเย็นมีการประกาศ ไอ้ ว่าที่กุนซือยอดเยี่ยมประจำปีของพรีเมียร์ลีก มีชื่อเซอร์ไพรส์มาหนึ่งคน อ่าแน่นอนสามคนเขาติดอยู่แล้วก็คือเป๊ป กัวเดโอล่าเยอร์เกนคล็อป แล้วก็อาร์เตต้าชื่อที่สี่ก็ไม่แปลกใจครับอูไนเอเมรี่ แต่ชื่อที่ห้าอันนี้ถือว่าต้องเป็นคนดูบอลลึกๆจริงๆถึงจะรู้ ก็คืออันโดนีอิลาโอล่า อิลาโอล่าคุมอะไรคุมบอลหมัดนะฮะ ที่เล่นในบ้านเก่งๆนั่น ซึ่งพอไปดูเนี่ย เขาคุมบอลหมัดได้ที่สิบนะครับตอนนี้นะฮะถือว่าโอ้โหถ้า อิลาโอล่าไม่แน่ใจใครทันผมภาคบอลสเปนที่ อาร์ เอส บ้างเขาคือ นักเตะของแอตเลติกบิลเบานะ เขาเก่งมากนะครับเขาคุมบอลหมัดได้ขนาดนี้นะครับอยู่ที่สิบนะครับตอนนี้มีห้ารายชื่อนะครับ ซึ่งคนที่เต็งๆมันก็คือมันสูสีกันหมดอ่ะอุไนเอเมรี่ก็เก่งมากถูกป่ะ ทำแอสตันวิลล่าได้ขนาดนี้นะครับผมบอกเลยว่าอุไนเอเมรี่เนี่ยกำลังจะเป็นบรรทัดฐานใหม่ให้กับทีมเล็กที่เอา กุนซือมายกระดับอยู่ยุโรป ทำไมเวสต์แฮม ปีที่แล้วได้คอนเฟอเรนซ์ลีกนะแชมป์อ่ะ ปีนี้เข้าเซมิไฟนอลยูโรปาลีกนะทำไมเปลี่ยนเดวิดมอย เพราะอุไนเอเมรี่เอฟเฟก เขาอยากเอาโลเปเตกีมาคุม นะครับ ครึ่งแรกต้องยอมรับตามตรงว่าบาเยิร์นมิวนิก สู้เรอัลมาดริดไม่ได้ ราชาในยุคของอันเชลอตติเนี่ย เขาไม่ต้องครองบอลอะไรเยอะถ้าหากเจอกับทีมใหญ่ ถ้าเขามีโอกาสก็คือเขาทำประตูได้เลยมีเพียงแค่ สี่ห้า ช็อตยิงตัวกรอบห้าครั้งอาจจะเป็นหนึ่งประตูแล้วก็ได้ แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยสถานการณ์เปลี่ยนไปครับเขารู้ดีว่านัดนี้เขาต้องมาเอาชนะเพราะว่าเกมแรกเสมอมา สองสอง ที่อาริยัน เขาครองบอลเสือใต้มีโอกาสยิงแค่รอบเดียวนะฮะในครึ่งแรก แต่ว่าสถานการณ์ในครึ่งเวลาหลังเนี่ยจริงๆมันพลิกผันกลับมาอยู่ที่เสือใต้แล้วก็คือ อาโฟโซเดวิดมายิงเข้าไป แต่ จุดที่มันเหลือเชื่อเนี่ยไม่ใช่การเปลี่ยนตัวหรือว่าเอาโอเคมันมี มันมีหลายเหตุการณ์อย่างแฮร์รี่เคนตัวถอดออกไปแต่ว่าล่าสุดเนี่ยทูเขาเขาบอกออกมาบอกแล้วนะครับว่าการที่เขาเปลี่ยนแฮร์รี่เคนเนี่ย เป็นเพราะเคนมีปัญหาการบาดเจ็บแล้วก็เหนื่อยด้วยเขาก็เลยเปลี่ยนซึ่งแฟนบอลส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ผมคิดแบบนั้นนะครับเพราะถ้าคุณดูบุนเดสลีกามาโดยตลอดเนี่ย เคนเป็นคนที่เขาให้ลงสนามตลอดเวลา ขนาดนัดเจอกับสตุตการ์ดที่ไม่มีผลอะไรแล้วนะครับเพราะว่าเอาตามตรงบาเยิร์นก็ยังมี แทบจะแบเบอร์ในการเป็นเป็นรองแชมป์บุนเดสลีกาซีซั่นเนี่ย ก็ยังให้แฮร์รี่เคนลงครับเพราะฉะนั้นนี่คือข้อมูลจริงๆว่า ทูเคิลเนี่ยเปลี่ยนแฮร์รี่เคนน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีปัญหาจริงๆผมเชื่อว่าเขาไม่ถอดออกแน่นอนอันที่ต้องเชื่อเขาเพราะปกติโดยตลอดเนี่ยเขาให้ลงแทบจะ โอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเขาให้เคนลงอยู่แล้วนะฮะทีนี้พอถอดไม่มีเคนก็เลยทำให้ทางฝั่งของเรอัลมาดริดเนี่ยเขาบุก ได้มากขึ้น เปลี่ยนตัวมาเชลติเขาใช้โคเซลู ก็ตีเสมอได้แต่ว่าจุดเปลี่ยนในการตีเสมอเนี่ย มันมาจากการที่นอยเออร์สองแตกนะฮะ ถูกไหมครับคือเซฟมาสี่เซฟซึ่งเป็นการเซฟที่เหลือเชื่อมาก แต่สุดท้ายแล้วรับลูกยิงของวินิซิอุส จูเนียร์ กระชอก แล้วก็โดนซ้ำอันนี้คือจุดเปลี่ยนที่แท้จริงซึ่งพอเป็นนอยเออร์ คนด่าน้อยฮะคุณลองคิดดูว่าถ้าลูกนี้เกิดขึ้นในอังกฤษไม่ว่าจะเป็นทีมไหนอะสื่อมวลชนเอาตายอะโอนาน่าคุณลองคิดดูตายแน่นอน ขนาดทูเคิลยังบอกเลยว่านอยเออร์คงไม่พลาดอีกอีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้าก็คงจะรับลูกนี้ได้ แม้ว่าบอลมันจะดูเหมือนฮุบนะฮะตกพื้นก็จริงนะครับแต่ว่าระดับ มาเนโอนอยเออร์ครับลูกนี้คือเขาไม่น่าพลาดซึ่งมีผลมากในยูโรครั้งนี้นะครับเพราะมันเป็นการท้าทาย ครั้งที่หนักหน่วงที่สุดในการเล่นทีมชาติเยอรมนีของนอยเออร์ เพราะก่อนหน้านี้เขานอนมาเขาเป็น sweeper keeper แต่มันเป็นซีซั่นที่เขาขาหักมาจากการเล่นสกี แล้วเพิ่งกลับมาไม่นานนี้แล้วแต่สเตเกนของบาร์เซโลนานี่คือ ดีอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้น การพลาดลูกนี้สะเทือนถึงดวงดาวแน่ๆนะครับเชื่อว่า มันก็คงมีคำถามเกิดขึ้นในหัวของเฮดโค้ชอย่างยูเลน นาเกลมันว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเอาใครเป็น ผู้รักษาประตูนะครับอ่ะทีนี้พอ หนึ่งหนึ่ง เสร็จปุ๊บก็โดนยิงลูกที่สองซึ่งพอไอ้จังหวะที่มันเป็น จังหวะดราม่าเนี่ย มันมาจากการที่บอลยาวของบาเยิร์น แล้ว คนขึ้นโหม่งเนี่ยเป็นมาซาอุยหมายเลขสี่สิบไม่ใช่เดอริกเดอริกอะตอนแรกมองว่าตำแหน่งเขาน่าจะล้ำหน้าเขามันดูเหมือนเหลื่อมๆไปนะครับแต่คนที่โหม่งอะไม่ล้ำเพราะฉะนั้นคนล้ำไม่ได้เล่นบอลนะครับทีนี้พอโหม่งตั้งกลับมาครับไลแมนดันไปสะบัดธงยกขึ้นมาครับ แล้วอีกประมาณวินาทีหนึ่งผู้ตัดสินก็คือเป่านกหวีด แล้วยกมือให้ เป็นลูกออฟไซด์ซึ่ง ในจังหวะเดียวกันเดอริกดันยิงเข้าประตูไปเลยครับ นักเตะมาดริดก็คือปล่อยจอยไปแล้วนะครับ ทีเนี้ย ผู้เล่นของเสือใต้ก็เข้าไปด่าผู้ตัดสินกันเต็มที่เลยแต่คำถามที่มันเกิดขึ้นก็คือทำไมกรรมการถึงไม่ไปดู วี เอ อาร์ ตอบง่ายนิดเดียวครับ เพราะว่ามันมีการตัดสินเช็คว่าออฟไซด์ซึ่งคนที่หนึ่งที่เช็คเนี่ยคือ ผู้ช่วยผู้ตัดสินคนที่ดูเส้น และไม่เพียงเท่านั้นกรรมการเป่านกหวีดด้วยเพราะฉะนั้นเกมหยุด นักเตะมาดริดก็เลยชะงักไปแล้วต่อให้ยิงเข้าไปคุณดู วี เอ อาร์ ไม่ได้ครับเพราะถ้าหากว่าเกิดการดู วี อาร์ เรอัลมาดริดก็จะประท้วงว่าก็เกมมันหยุดไปแล้วอะผมก็เลยแบบปล่อยจอยทำเหมือนเป็นเด็กเน็ตกระตุกนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยเท่าที่ผมไปดูมาเขามีการตีเส้นเองนะครับ เขาบอกว่า ไอ้ภาพที่ตีเส้นโดยแดรี่เมลเนี่ย มันไม่ล้ำทั้งคู่เลย อ่ะโอเคอันนี้อาจจะเชื่อได้บ้างเชื่อไม่ได้บ้าง แต่ว่ามันตีมาเนี่ยคือทั้งมาซาอุย แล้วก็เดลิกเนี่ยอยู่ในลายเดียวกันกับกองหลังมาดริดทั้งสิ้น ซึ่งถ้าหากในโลกความเป็นจริงอันนี้มันอาจจะคอมพิวเตอร์ตีมาไม่ตรงก็ได้ วี เอ อาร์ เอาตามตรงนะครับ วี เอ อาร์ ข้างบนเนี่ยต้องเช็คว่าไม่ล้ำเพราะว่า แชมเปี้ยนส์ลีก เอาง่ายๆยูฟ่าเลยมีไอ เครื่องการเช็คล้ำหน้าแบบไอ semi ผมจำไม่ได้ semi อะไรสักอย่างหนึ่งอะมันไม่ใช่แค่ วี เอ อาร์ ใช่ป่ะคือแบบเหมือนบอลโลกอะเหมือนเอเชียนคัพที่เห็นเป็นตัวหุ่นยนต์เลยอะว่าล้ำหรือไม่ล้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาเตือนแบบนี้แสดงว่า ผู้ตัดสินเนี่ยก็ต้องตกใจเพราะ วี เอ อาร์ ต้องทักแล้วว่ามัน onside นะมันไม่ล้ำนะหลังจากนั้นไลน์แมนก็เดินไปขอโทษ ทั้งเดอริกและทูเคิลนะครับซึ่งตามความเป็นจริงครับ คือไลน์แมนเขาก็มือไวไปจริงๆนะครับจริงๆช่วงเวลาแบบนั้นกำลังจะหมดเวลาเนี่ยให้ ภาพช้ามาตัดสินไปเลยก็ได้แต่ในมุมมองของคนทำงานผมเข้าใจช่วงหนึ่งเนี่ย มันมีคนเคยบอกว่าเฮ้ยตั้งแต่มี วี อาร์ มาตีเส้นนี่ไลน์แมนเหมือนตัวตลกอ่ะเหมือนเอาถังขยะไปตั้งอ่ะเหมือนเป็นหุ่นยนต์อ่ะ ล้ำหน้าเป็นหลาเลยเขาก็มายกธงจำได้ไหมโคปาอเมริกาปีที่ พี พี ที วี ถ่ายทอดสด อันเนี้ย เขาดันมั่นใจไงแล้วลูกมันกัก กักก็คือใครจะโหม่ง เดอริกมันล้ำหน้าแต่บอลมันลอยมันลอยข้ามหัวเข้ามาก็กลายเป็นมาซาอุยซึ่งจังหวะมันซวย แต่ถามว่าบาเยิร์นโวยได้ไหมว่าเขาโดนปล้นโวยได้ฮะ และคนก็ไปหาว่าเรอัลมาดริดโกงบอกว่านี่คือทีมมาเฟีย ล่าสุดทูเคิลนี่ก็ทิ้งไพ่เหมือนกันนะฮะ บอกว่าเรื่องราวแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าหากว่าคนเป็น ผู้เสียประโยชน์เป็นราชาชุดขาวผู้ตัดสินจะไม่ตัดสินแบบนี้ทูเคิลมีโอกาสโดนแบนสูงมากนะครับแต่เขาไม่สนใจแล้วไงฮะเพราะเขากำลังจะ แยกทางกับ บาเยิร์นมิวนิกอยู่นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าทีมใหม่เขาเป็นยังไงนะครับช่วงสุดท้ายครับทุกคนครับวันนี้เราปล่อยของสะสมทั้งของใหม่แล้วก็ของที่เก็บตกนะครับชิ้นแรกเลยก็คือ อันนี้ที่ผมไปหยิบมาจาก เมกะสโตร์นะครับผมเดินไปแล้วอ้าวเฮ้ยมันยังมีอยู่นะฮะเลยหยิบมาให้ห้าชุด อันนี้หิ้วเองก็สองชิ้นมี ที ยี่สิบ ทีแล้วก็ลูกกอล์ฟสามลูก จาก TaylorMade ลูกกอล์ฟ ก็เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะแมนยูแบบนี้เท่มากๆนะครับมีอีกห้าชุดนะครับก็ขายสองชิ้น หนึ่งพันห้าร้อย ถูกมากถูกส่งฟรีด้วยนะครับแล้วก็เก็บตกนิดนึงครับหมวกเมื่อวานนี้ปล่อยไป Retro แมนยู New Era เหลือสามใบ ผมเป็นสมาชิก New Era ยู เค เรียบร้อยลดจากสองเก้าเก้าเหลือสองห้าเก้าเก้าทุกอย่างส่งฟรีจนกว่าคลิปใหม่จอนแอร์วันจันทร์หนึ่งทุ่มตรง